สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์อรชรแห่งสวนจังโก้จะมาสอนวิธีการผสมเกสรกระบองเพชรเพื่อให้ได้ ดอกสวยๆ แล้วก็ต้นกระบองเพชรที่เป็นด่างที่ขายมีราคาตามท้องตลาดนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรมาติดตามรับชมกันนะครับ
ครับเดินป้ายไปเรื่อย
<chuckles> จะชิม
ยังไงครับอาจารย์ผสมยังไงครับอ๋อจับเกสรนู้นไป
ก็เกสรตัวผู้ เราก็ดูว่าเราอยากได้เกสรตัวผู้ <coughs> ตัวไหนเดี๋ยวเอามีดก่อน
เดี๋ยวอาจารย์ผสมเกสรให้ดูนะครับ
เออ เราก็ด
ๆอ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะปาดตัดดอกให้ดูด้วยนะครับวันนี้
ู อย่างอันนี้เนี่ยเกสรตัวผู้ เราดูที่ช่อมันด่างนะ เพราะเราคาดหวังว่าถ้าเราไปผสมแล้ว มันน่าจะได้ลูกด่าง ใช่ไหม
อ๋อก็เอาคัดเลือกจากเกสรของต้นด่าง
คือตัวผู้คืออยู่บนมืออาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวผู้คือฝุ่นฝุ่นละอองอันเนี้
อ่าฮะ
ย แล้วเราก็มาผสมตัวเมีย
อ
ตัวเมียืคือตัวที่มันชูอยู่ตรงนี้ของดอกอื่นนะ
ม
ของดอกอื่น เพราะเราก็หวังว่า
ก็
ไอ้ต้นนี้ออกมาก็จะให้ลูกด่างไง
อืม
เนาะ
อันไหนตัวเมียครับผมมาติ๊กดูไม่ครับ
ตัวเมียอันนี้ค่ะเนี่ย ตัวข้างบนเนี่ย
ผมเป็นอันเดียว
เห็น เป็นอันเดียว
นี่ครับไอ้ที่มันสูงๆโดดๆขึ้นมาที่ตาลตัดดอกมาให้ดูนี่นะ
ตอนนี้ตัวผู้
ตัวผู้จะ
มันคือฝุ่นฝุ่นเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เอาฝุ่นฝุ่นอันนี้เนี่ยมา
มาแต่ผมเหมือนฟักทองเลย
แต่ตัวเมียเหมือนกันเหมือนกันค่ะ
ฟักทอง
กระบวนการเดียวกันใช่
ฟักทอง ต้องตื่นมาเช้ามืด
ค่ะ
งานนี้
ตอนนี้ พวกนี้เนี่ยโดนผสมหมดแล้วค่ะ ผสมหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ ตอนนี้มาทางนี้
แสดงว่า ต้นที่อาจารย์ หมายมั่นปั้นมือไว้คือมีหลอดเสียบไว้ใช่ไหมครับ
ไม่
พวกนี้คือหมายมั่นปั้นมือไว้ใช่ไหม
ไอ้ที่หลอด เสียบเนี่ย คือแมลงชอบมากินไง ก็เลย
อืม
ครอบไว้
แล้วนี้ไล่แมลงก็ยาฆ่าแมลงทั่วไป
ค่ะทั่วไป อย่างอันนี้ลูกหนึ่งเราก็
ฝักด่างไอ้ฝักธรรมดาบนตัวด่างใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เราก็เอามา ใส่ตัวอื่น
เอ๊ะวันนี้มาเดินตรงนี้เหมือนตรงโต๊ะนี้เหมือนมันไม่สวยเท่านี้
เมื่อไหร่
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวผู้ที่เราไม่เอาเนี่ยเราก็ตัดทิ้งไปได้เลย
ตัวผู้ที่เราไม่เอา
ตัวผู้ที่เราไม่ต้องการที่มันไม่ฝักไม่ด่างเนี่ยแล้วเราก็เอา ตัวผู้ฝักด่างที่เราตัดมาใส่
แล้วอย่าง อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้แมลงเขามาช่วยผสมไหม
ก็มาช่วยนะ เพียงแต่ว่า
น้อย
เรา
หรือน้ำเขาไม่ค่อยหวาน
คือถ้าเราจะวาดหวังเอาเป๊ะๆเนี่ยพอเราผสมแล้วเนี่ยเราก็ต้อง เอาถุงคลุมอะแต่ที่นี่ก็คือ ให้ธรรมชาติช่วยด้วย <laughs>
<laughs> หรือน้ำมันไม่ค่อยหวานแมลงเลยไม่มา
ไม่ค่ะมาชอบมาหวาน
ชอบเนอะหวานหวาน
เพียงแต่ว่าถ้าพูดตรงๆก็คือ เราก็เราฉีด ป้องกันแมลงด้วยแมลงมันก็เลยน้อย
อ๋อก็ไม่มา
อ่า
เวลาถ้าเกิดคนทั่วไปมาสวนอาจารย์เนี่ยปกติสวนเนี้ยอาจารย์จะให้เดินเข้ามาไหมครับหรือว่าอย่ามาเดินตรงนี้ดีกว่าว่าดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ
ใช่ก็ปกติ
อืม เดี๋ยวหาย
ที่เราเปิดขายวันจันทร์เนี่ยเราก็ไม่ให้เข้ามาที่นี่เนาะ
คนมารับอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราไม่ได้เปิดสวนนี้
อื
เราก็
ม
จะให้แต่เพื่อน
เพราะว่าสวนเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบสวนแม่พันธุ์ครับเลยครับเนี่ย
ครับ
ๆแล้วก็
หน่อนึงก็เด็ดไปปลูกก็ได้แล้วนะ
ใช่ส่วนมากเป็น
มีหาย
นักวิจัยอ่ะ เวลาไปต่างประเทศอ่ะ
ก็ ขนาดตรงนู้นเราก็
<laughs> นะ
มีหาย
เวลาไปต่างประเทศอ่ะ
อันเนี้ยพี่มันจะเกิดจากเมล็ดที่เราผสม แต่ไอ้ต้นสวยๆก็ขายไปหมดแล้ว ถ้าไม้เมล็ดกับไม้หน่อเนี่ยราคามันก็ต่างกัน
แล้วอย่างนี้คนที่เขาได้ไม้ไปแบบเนี้ยเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่านี่คือเมล็ดหรือคือหน่อ
ถ้าอย่าง นี่เขารู้ดูที่ราก
อ๋อแปลว่าถ้าอยากรู้คือต้องล้างรากดูเลยถึงจะรู้
ผ่านรากมาใช่ ใช่ อย่างเงี้ยเราถ้าขายก็ขาย10,000
นะครับขอชมต้นหมื่นของอาจารย์หน่อย
อย่างเงี้ย 10,000
ต้นไหนอาจารย์
ต้นนี้นะฮะนี่ต้นนี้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 
อย่างเงี้ย
มันแตกต่างกับต้นอื่นยังไงครับอาจารย์ถึงได้10,000
มันเป็นไม้เมล็ด แต่ถ้าสมมุติไอ้หน่อเนี้ยเด็ดไปชำเนี่ย มูลค่ามันก็จะน้อยลงแล้ว แล้วก็อย่างสมมุติต้นเนี้ยมันด่าง balance เห็นไหม
ครับ
มันเป็นไม้เมล็ด
เขาเรียกว่า ด่างกระจายด่างทั่วถึงกัน
ด่าง balance หมด ด่าง balance หมดทุกภู
ต้นนั้นแพงไหมครับอาจารย์ครับ
ต้นเนี้ยก็ประมาณ5,000
โอ้
หนึ่งเดียวในโลกนะมันเมล็ดเดียวนะ
ถ้าเมล็ดที่ออกมาก็จะเป็นต้นแบบนี้ไหมครับถ้าเอาไปเพาะ
ไม่
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวธรรมชาติสร้างสรรค์
พี่เล่ พี่ตุ๊กเครื่องนี้ไม่ไหวละเครื่องดับไปแล้ว
จะสวยหรือจะไม่สวยนี่ธรรมชาติสร้างสรรค์แล้ว นึกออกไหม
อืมแปลกดีนะครับ
เมื่อกี้อาจารย์ยกต้นนี้ต้นนี้
อ่า อย่างเงี้ยดูสิอย่างเงี้ยเห็นไหม มันเหมือนต้นนู้นแต่ก็ไม่เหมือนนี่ออกชมพูแล้ว
อ๋อนี่ออกชมพู
เดี๋ยว พอมันใหญ่กว่านี้หน่อยมันก็อาจจะสีสันเปลี่ยนไปเห็นไหม
ครับ
นี่ต้นนี้อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ต้องไล่แดดหน่อยเนาะสีจะได้เท่าๆเนาะ
มันมาแล้วนะ
เออข้างล่างนี่ไงตรงนี้ไงมาแล้ว
มาหมดแล้ว ไม่ต้องไปไล่หรอกแดดน่ะ มันมาเอง
สับเทคนิคเยอะครับไล่ดงไล่แดดนู่นนี่อู้
นี่ไงต้นนี้ที่สั่งจากญี่ปุ่นมา
ครับครับ
อ๋อที่บอกเห็นรูปอ่ะนะ
ใช่
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็ได้หน่อมันมาสองหน่อแล้ว
ไม่เครื่องร้อนจับไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็
อาจารย์ยกหันมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับอ๋อต้นจากญี่ปุ่นเหรอครับ
ใช่อันนี้ได้มาจากญี่ปุ่น สั่งซื้อทาง ออนไลน์จากญี่ปุ่นนะ
ทางออนไลน์จากญี่ปุ่นอ๋อสวยนะครับ
อ่าแล้วก็ได้หน่อลูกมาสองต้นแล้ว แล้วก็เอามาผสมกับพวกนี้แหละ
เนี่ยนกฮูกมันเจ๋งตรงนี้ครับ เลี้ยงไปแตกตายเองอย่างเงี้ย
อืม
มีพันธุ์ของมันนะไม่ใช่แบบว่าเอาต้นมาปลูกชนกันนะ
อืม เพี้ยมา
เอาแล้วเวลามันขยาย
ก็ดอกเนี่ย เล็กก็ผสมใช่ไหม
ครับ
ตัว
ที่เป็นขนขนเยอะ
ใช่ค่ะมันถ้ามันบานเนี่ยเราก็จิ้มได้เลยไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดเหมือนไม่ต้องตัดเกสร
ๆอ่ะ
อาจารย์แล้วใช้แจกันอันเดียว
แล้วตัวเมียไม่เห็นมีอะครับอย่างเงี้ย
เราจิ้มอันนู้นมาแล้วมันไม่มีเกสรของต้นนู้นมาติดกับพวกนี้บ้างไม่เป็นไรเลย
ก็ไม่เป็นไรเราต้องการให้มันติด
ให้มัน
ต้องการ
เฉยๆ
แปลกๆอ๋อ
ความหลากหลายอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้
ใช่
มันเหมือนมันเป็นตัวผู้อย่างเดียว
ก็ตัวเมียมันอยู่คู่กัน
อ๋ออยู่ในดอกเดียวกัน
ใช่มันก็ตัวผู้ตัวนี้มาลงตัวเมียตัวนี้เหมือนกัน
เฮ้ย อาจารย์นัทเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามีนกฮูกด่างด้วย
มี
ไหนนกฮูกด่างอันไหนครับ
นี่ไงครับนี่ไงของต้นนี้ไงเห็นปะ
อ๋อ
เราไม่ต้องไปแยกเลยอย่างนี้
เอ๊ะนกฮูกนี่เห็นนัดบอกว่าเวลาเอาโดนหนามมันไม่เจ็บอะครับ
เจ็บ
หนามมันละเอียดไงมันจับแล้วมันหนามมันสั้นเกินกว่าจะเจ็บไง
อ๋อ
นัดมันจะตักอาจารย์หนูมา
อ๋อ
อ๋อว่ามันไม่เจ็บ
ครับ
ผมหมายถึงว่าหนามมันสั้นเกินกว่าจะเจ็บเพราะมันไม่โดนอ่ะ
อะ
มันเจ็บไปแหละแต่มันไม่ยาว
อาจารย์ครับอันนี้ก็นกฮูกไหมหรือว่าเป็นนกฮูกหนามห่าง
ก็นกฮูกเหมือนกันมันเป็นโดยมากจะเป็นลูกผสมหมดแล้วนกฮูกสมัยเนี้ยเนี่ยเล็กพอมันติดฝักใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ติดฝักเนี่ยเราก็เก็บไป
อันนี้ติดฝักยังครับ
ติดแล้ว
ติดแล้วไง
อ๋อเก็บแล้วอ๋อ
สุก พร้อมเพาะแล้ว
ฝักมันก็จะเป็นข้างในเหมือนวันนั้นที่นัดเปิดให้ไอมีหนูกัดเนาะมันคล้ายๆคล้ายๆกับอะไรนะเม็ดอะไรนะ
ไม่คล้าย
คล้ายๆนี่
เมโล
ไหนไหนครับฝักขอ
คล้ายๆเม็ดของ
แก้วมังกร
ฝัก
แก้วมังกร
เม็ดแก้วมังกร
ฝักมันก็จะมาอย่างนี้
ไหนครับ อันนี้เด็ด
เราก็เอาฝักไปปลูก
ได้ดึงเข้ามา ไม่ค่ะ
เอาฝักไปร่อนก่อนครับ
พอเสร็จแล้วเราก็ไปขยำในน้ำเนี่ยเม็ดมันจะอยู่เล็กๆข้างในเนี่ย
ให้เหลือเอาฝักไปตากก่อน
ครับ
ก็เอาเม็ดไปร่อนแล้วก็
ต้องปิด ก็เอาไปตากให้แห้งก่อนครับ
ไปตากให้แห้งแล้วก็โรย
ไปตากให้แห้ง แล้วก็ไปโรยมันก็จะขึ้น
ค่ะ
ใช่ก็โรยเหมือนในถุงเมื่อกี้เดินเลยมาแล้วถุงในถุง
ในถุงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อครับครับ
อีก ทิ้งไว้อีก6 เดือน หมดอันนั้นมีอันนี้เลย
อ๋อ
ใช่เหมือนอาทิตย์นี้ไม่ได้คัดอันนี้ก็คัดอันนู้นไปเพราะเราทำทุกวัน
ครับ
เราไม่ใช่ว่า6 เดือนแล้วรอไป6 เดือน
นี่คือแม่พันธุ์นกฮูกนะ
จ้ะนกฮูก
ชื่อภาษาอังกฤษมันคืออะไรครับ
แมมค่ะแมมอะไรวะนัด
มันมีรายละเอียด อะไรนะ อะไรสักโน้ตชื่อท้ายจำไม่ได้แล้ว
แต่นกฮูกเขาก็รู้กันค่ะแมมนกฮูก
เดี๋ยวผมส่งชื่อให้ฮะ
มันเป็นไม้เก่านะแต่ปีนี้ขายดีมาก
ขายต้นอะไรครับ
เล็กๆก็35 บาท
อ๋อ
อันนี้สาม
ก็สูงกว่าอันอื่นหน่อยที่ขาย8 บาท
อันนี้ 35,000
ค่ะ
แต่ต้นแม่พันธุ์นี่เท่าไหร่นะ
แม่พันธุ์ปกติอะ
เราไม่ขาย
เราไม่ได้ขาย
แต่ถ้าเกิดมีคนซื้อ
ก็1,500
1,500
อย่างเงี้ยที่เป็นแม่พันธุ์เนี้ยมันใช้เวลากี่ปีครับเนี่ย
มันก็อยู่ที่ว่าไม้โตช้าโตเร็วอย่างนกฮูกเนี่ยเป็นไม้โตเร็วมาถึงตรงนี้จากนี้นะ จากนี้มาถึงนี่ก็น่าจะปีเดียว
เอ๊ะอันเนี้ย
อืม จากเราซื้อ
อันนี้เป็นแมมหนามแดงค่ะไม่ใช่
จากเราซื้อ 35 บาทไปเนี่ย
ไม่ใช่นกฮูก
ค่ะปีหนึ่งก็ได้ดอกแล้ว
แล้วกว่าจะทำแม่พันธุ์ได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
ปีหนึ่งก็ได้แล้วอันื
อ ม
เนี่ย จาก35 บาทเนี่ยไม่ถ้าเป็นนกฮูกไม่น่าจะถึงปี
ครับ
นี่ก็ออกดอกแล้วเนี่ยเป็นไม้ออกดอกเร็วค่ะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ทิ้งออกมาทำไมอะ
ไม่ได้ทิ้งค่ะตัดไว้แล้วก็จะเอาขึ้นแม่
แต่ อ๋อ
เราจะเป็นแม่แล้ว
รอ
นี่สวยนี่นะครับอันนี้คืออะไรนะ
Melocactus ครับ
ก็เตรียมออกดอก
อย่างที่บอกว่า Melocactus เนี่ยถ้ามีไอ้ขาวๆเนี่ยเราเรียกว่า cephalium ถ้าออก cephalium ปุ๊บเนี่ยดอกก็จะออกทั้งปีเลย
อื
เมโลมันมาออกดอกง่ายแต่ต้องรอเวลาให้มันสมบูรณ์ก่อน
ม ก็ผสมได้เหมือนกัน
อันนี้พร้อมแล้วเนาะ
เฉพาะเมโลด้วยกันอย่างเดียวครับผสมกันอย่างอื่นก็ไม่ได้
อ๋อก็อันเนี้ยนะอ๋อ
ใช่อย่างอันนี้เมโลใช่ไหมครับแต่ถ้าอันเนี้ยเป็นเมโลด่าง
ก็ อืม
เมโลกับเมโลด่างยังผสมกันได้
ไหนไหนเป็นโลด่างนะ
นี่ครับที่มันเป็นสีๆนี่ไงนี่อันนี้คือเมโลด่าง
อ๋อสีนี้ ครับผสมกันได้
เพราะฉะนั้นลูกที่มันด่างเนี่ยราคาก็จะแพงกว่าเพราะคนชอบเล่น
อันนี้คือลูกด่างมั้งครับเหลืองๆเนี่ย
อย่างเงี้ยเป็น Gymnocalycium แต่ว่าหน่อมันด่าง
มาริโอ
อ๋อ
ก็คือขยายพันธุ์ที่หน่อได้ใช่ไหมครับ
กิโกะ ถ้ามาริโอเฉยๆนะจะไม่มีบ้าง
ใช่ครับแต่เราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดมันด่างแบบ
แต่พอมาทำเป็นบ้างก็เรียกกิโกะ
ไม่มีสีเขียวเลยทั้งหน่อเนี่ยไปปลูกกับดินก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่มีสีเขียวไว้สังเคราะห์แสง
อ
ก็ต้องไปืต่อยอดเอา
ม
ถ้าด่างก็จะแพง
เอาไป เสียบยอด
ใช่
กิโกะ
ออกดอกง่ายติดเม็ดง่ายแล้วก็เม็ดขึ้นง่าย
จิโกะก็คือ นิยามก็เหมือนมีบ้างครับ บางคนเขาก็จะเล่นบ้างเล็กบ้างใหญ่
เวลาบ่ายๆบ่ายๆจับพู่กันมาก็มาเขี่ย
ร้อนจัดเปิดเครื่องไม่ได้เลย ร้อนจัดเปิดเครื่องไม่ได้เครื่องดับเครื่องน็อกไปแล้ว
เหมือนกันแล้วเนี่ยดับไปแล้ว
ใช่ครับ
ร้อน
อากาศร้อนก็บอกนัดแล้วไง
เชิญครับ ผมไปก่อน
คนชอบมันก็จะเดิน
เออตรงกระจกด่างนะตรงที่ผมนั่ง
คนชอบมันก็จะเดินได้ทั้งวันนะครับ
นัดเคลียร์ใส่กันที่เอ้า
เมื่อกี้เนี้ย
ทางนัดนั่นน่ะเสียไป
เราก็ต้องเอาด่างมาก่อนสิโอ้โห
ไม่ต้องหรอกใส่ไปแล้วด่างหมดแล้วเออ
เอาเหรอ
พี่เขาหายใจไม่ออกแล้วคนไม่เคยเดิน
หลักๆก็คือเอาตัวเมียเอาตัวผู้ไปใส่ตัวเมียต้นอื่นใช่ไหม
ตัวผู้
สวนอยู่ตรงไหนคะอยู่
อยู่ซอยกันตนาครับเลยข้าม พอ
ไม่จำเป็นจะต้องแตกหัวนกฮูกสมัยเนี้ยมันกลายเป็นนกฮูกลูกผสมไปแล้ว
นกฮูก
อืม
บางทีเนี่ยมันแต่อันไหนที่มันไม่แตกหัวเนี่ยนะมันก็จะมีหนามน่ารักน่ารักให้เราดู
คนเล่นแบบไหนมากกว่ากันครับอาจารย์
อาจารย์ยกตัวอย่างตัวที่มันเป็นหนามละเอียดก่อนดีกว่านี่ไหมนี่ปะนี่ละเอียดไหม
หนามละเอียดต้องดูตรงแม่มัน
แล้วนกอันนี้นกฮูกไหมครับ
ไม่ใช่อ่ะอันนี้เป็นน่าจะเป็นหนามขอ เดี๋ยวเมื่อกี้นกถ้านกฮูกแท้ๆนะเล็ก
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้
จับแล้วไม่เจ็บเห็นป่ะบอกแล้วหนามละเอียดก็ผม
เออ
ยังไงนะครับ
ถึงบอกไงว่า
ละเอียด
นี่นกฮูกแท้
มันไม่เจ็บ
แต่นกฮูกสมัยเนี้ยมัน
และไหนที่เจ็บหนามยาว
อย่างเงี้ยก็จะ
ค่ะ แต่นกฮูกสมัยเนี้ยโดยมากมันก็จะผสมกันหลากหลายขึ้นมาแล้ว
เจ็บอันนี้พี่ เมโลเงี้ยเจ็บไหมล่ะเมโลเงี้ยอย่างเงี้ย
ๆนกฮูกมันน่ารักดีนะครับนี่อย่างนี้ดูเห็นเป็นรูปนกฮูกชัดเจนเลยนี่
อ่า
นี่
ๆหักใส่มือก็
เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าหน้าเป็นนกฮูกนะครับอันนี้
เขาเลือดอยู่นะนี่เลือด
มา ไม่ใช่คนละฝั่งกัน
เวลาเขี่ยต้องเอามือล้วงกระเป๋าข้างหนึ่งด้วย
ทำไมครับ
ไม่งั้นไม่ติด
เออ
อันนี้เป็นโนฮาวส่วนนี้ โนฮาวสวนจังโก้นะครับ
ความลับที่ไม่ได้บอกใคร
เวลา
อย่างนี้
อาจารย์เขี่ยต้องเอามือล้วงกระเป๋าหนึ่งมือ
ต้องใช้มือซ้ายนะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟอร์มกอ
ซ้ายมือซ้ายเขี่ย
เออถ้ามือขวาไม่ติดอีก
อืม นกฮูกเหมือนกัน
ใช่แต่ส่วนใหญ่นกฮูกเขาใช้
มือขวาไว้เรียกสามีมาช่วย
แบบนี้เพราะว่า
เออ
<laughs> กวักกวักกวักเรียก
ถ้าแยกหน่อมาเนี่ยต้นแม่มันก็ไม่สวยนะ
ดอกมันสีสวยดีเนาะ
มันก็จะเป็นแผล
ครับดอกสวย
อ่า
ใช่แล้วก็อาจจะมีโอกาส
เนี่ยพอติดแล้วเขาก็จะมีเม็ด
พาต้นเน่า
อืมมีแผล
โอ้ยป้อม
เออ
ใช่
นี่ได้ไปหลายฝักนะอ้วน
เออเอาป้อมอ่ะ
เมื่อเช้าอ่ะ
ป้อมใส่รวมกันไว้นะ
ไม่เมื่อเช้านี่มีได้ไป
เนี่ยอันเนี้ยเหมือนเรามาเก็บตังค์อ่ะ มาเก็บเม็ด
เมื่อเช้านี้เก็บไปหลายฝักอยู่
<laughs> ฮะเล็ก
ๆครับ
ที่บางทีเห็น
เหมือนมาเก็บตังค์
เขี่ยมันมีฝุ่นขึ้นมาด้วย
อ่า
ฝุ่นตัวผู้ค่ะอันนั้น
ฝุ่นตัวผู้
ต้องมีฝุ่นถ้า
ต้องให้มันมีฝุ่นนะครับเอาฝุ่นไปผสมกับไข่ของตัวเมียอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ฟุ้งเลยนะเมื่อกี้นะ
เนี่ยแล้วเขาก็
เมื่อเช้าป้อมเก็บฝักไปแล้ว
นับ
ครับ
10 ลูกเนี่ยนะ
เห็นเหมือนอินทผลัมเหมือนกัน
ครับ
เดิมมามีมากกว่า 10 ลูก
เขาเอาเกสร
ต้องเคลียร์ฮะ
อือฮึ
นี่
ตัวผู้
นั่นน่ะ
เลี้ยงมันตั้งแต่เท่านี้
ติดเต็มเลยนั่นน่ะ
ผสมแป้งแล้วก็ไปทำเป็น
หัวละ 100
อืม
แบบไปโรยเป็นฝุ่นให้เจอฝุ่นเหมือนกัน
ไม่มี ไม่มีใครอยากเลี้ยง
แต่มันมีปัญหาเรื่องเมล็ดเนี่ยพอ
แต่ก็มีเวลามีคนมาจะขอหัวขอหัวซึ่ง
ชาวบ้านซื้อไปเนี่ย
เราก็จะผสมอยู่เลย
คือไอตอนเด็กๆอ่ะก็ไม่ค่อยมีใครอยากเลี้ยงนะพอโตมาก็
พี่กำลังรดน้ำนาอยู่เนี่ย
เออ
ไม่ได้คนอยากได้
เป็นตัวผู้หมด
ตัวผู้
เออ
เหมือนเขาซื้อ
หมด
แต่
เวลาไงผมว่านะ
ปลูกไป100 กว่าต้นตัวผู้
ใช่
ตัวผู้หมด
80-90 ต้น
แต่
โอ้โห
ตัวเมียอยู่แค่10ไม่ถึง10 ต้นแกพูดให้ฟังอ่ะ เยอะ
บอกมันช้าก็จริงอะแต่มันเยอะ
อุ้ย น่าอะไรโผล่มาหนอน
ก็เม็ดมันนะครับ
ไม่ใช่เม็ดมัน
เม็ด อ๋อ
ดำ
<laughs> เห็นไหม
เอาเม็ดอยู่ข้างใน
ครับเห็นแล้วครับ
ไอ้
เออเม็ด
พี่
ขาวๆนั่นเหรอ
เล็ก
พี่นึกถึงต้นลูกแก้วมังกรอ่ะ
อ่า
ดำๆมันก็คือเม็ดนึงเนี่ยมัน
อืมนั่นแหละ
แก้วมังกรก็เป็นกระบองเพชรพันธุ์หนึ่งนะ
อันนี้คือเม็ด
ตอนนี้กระบองเพชรเนี่ย
อืม
จากเม็ด กว่าจะได้ขายเนี่ยนะ บางทีก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปี2
ปีหนึ่งสองปีนะ
ปีครึ่ง เล็กๆอ่ะ
ครับ
แต่ <coughs> มันดูเหมือนนาน แต่มันจะ ถ้าเราทำไปเนี่ยเราไม่ได้เฝ้ามันไง
ให้มันรันให้มันวน
อืม
วน อันไหนพร้อมก็เอาไปพร้อมก็เอาไป
ถ้าเรา ถึงรอบครบเมื่อไหร่ก็จบละ
อ่า
ไอ้ส่วนใหญ่ถ้าเราเริ่มปลูกเราจะจดวันไว้ไหมถึงไม่จำเป็นครับ
ก็จะไม่อย่างนี้ไม่แล้ว
ไม่จำเป็น มันเป็น
สมมุติว่าอยู่ในถุงใช่ไหมหยิบดูเออเองโตใช้ได้ก็โอ
อ๋อ
คือเริ่มอาจจะทำ
เคแล้ว
เดี๋ยวขอชม
ไงพอมันเยอะมากๆเข้ามาจดไม่ไหวหรอก
เออจดไม่ไหวโดยความชำนาญมันก็
แต่หลายๆคนเขาจดกันนะ
อ๋อนี่
เออ
ดำๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งดำๆก็คือหนึ่งเม็ด
ใช่
อย่างนั้น
หนึ่งดำๆ
เหมื
เลย
คือหนึ่งเม็ด
อย่างนั้นเลย
อนเรากินน้อยหน่าล่ะ
ครับ
ประมาณอ่ะเออ
น่ารักดีนะครับ
มาแตงแล้ว
ต้องเอาเม็ดออกมา
ติดไป4-5 เมตรแล้ว
ครับ
ไปล้างๆไปล้างๆน้ำ
เนี่ย เอาปอมครับแบบเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยก็ราคาหนึ่งแต่ถ้าออกเซฟแล้วก็จะอีกราคาหนึ่งเลยนะ
ครับ
ออกเซฟคืออะไร
ใช่
ก็ที่มันพร้อมออกดอกไงอันนี้คือยังไม่พร้อมออกดอกเห็น
อ๋อ
นู่นน่ะ
ป่ะเพราะมันยังไม่มีเซฟ
ใกล้ไหมอันนี้ใกล้จะออกดอกไหม
จุกๆอ่ะ
อีกสัก2 ปีมั้ง2-3 ปีมั้ง
เป็นจุกหัวจุกอ่ะ
2-3 ปี
อ๋อครับ
อ่า
สักที
ถ้ามันมีจุกอย่างนั้นมันพร้อมที่จะดอกที่จะติดฝักละ
ราคาคนละเรื่องเลยนะยังไม่มีเซฟกับมีเซฟแล้ว
โหที่กลาย พันธุ์เป็นหัวเหลือง
แต่นี่ก็ใกล้เต็ม
เยอะนะเนี่ย
เขาเรียกว่า
ทนแล้วฮะ
ก็ด่าง
ที่มีปัญหา
ว่าเมื่อเช้านี้เจอ
นี่ตลาดช่วงนี้เขาเล่นนี่กันอยู่ LB
ต้นหนึ่งว่านี่อยากจะให้ตาม
ตอนนี้ตลาดกระบองเพชรอ่ะเขานิยม LB ตัวนี้
ต้นไหนวะ
ดี
แถวเนี้ย
มันเป็นลูกผสมกันมาจนได้ลักษณะแบบเนี้ย
ไม้หัวหรือไม้อะไร
อันนี้ผสมข้ามพันธุ์กันด้วย
ก็จะยิมโนเหมือนกันเลยครับแต่ผสมข้ามไปข้ามกันมาข้อเด่นของมันคือมันมีหนามเดียวเห็นปะ
นู่นเหรอ
หนามเดียว
ขาวขาวขาว
มันบานไม่ค่อยสวยไม่ค่อยไป
อันอื่นก็จะมีสามหนามเห็นปะนี่เห็นปะเปรียบเทียบเห็นปะลักษณะหนามต่างกัน
หึ
อืม
บ้างอันนี้ชัดกว่าเห็นปะบ้าง
ปกติถ้าเป็นด่างหน่อมันไม่รอดนะแต่นี่มันด่างเมล็ดมันเลยรอด อ๋อ
กระถางนี้หายไปจะรู้ไหมครับ
อ๋อ
รู้
แหว่ง
ก็อันนี้คือด่างที่เกิดจากการเพาะเมล็ดมา
ใช่ใช่
ก็คือเอาเมล็ดที่เป็นต้นด่างมาผสมกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
โอ้ยอย่างนี้ ยังโตได้อีกเหรอเนี่ยสีเขียวแทบไม่มี
ฮะ
ใช่
น่ะหนูไปดูทางนู้นน่ะนัด เอ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นด่างเมล็ด
นู่นนู่นไม่ใช่ไม่ใช่
ด่างที่มาจากหน่อถ้าเป็นไม่มีสีเขียวเนี่ยก็
พาเล็กไปดูอันนู้นน่ะ
อ๋อทางนู้นนะครับ
ค่อนข้างจะลำบากแต่ว่าถ้าเป็นด่างที่เกิดจากพันธุ์เพาะเมล็ดก็จะอยู่ได้
นั่นน่ะที่มันเป็น ไม่ใช่นู้นฝั่งนู้น
เพาะเมล็ดเหมือนกันใช่ไหม
ฝั่งนู้นนะครับ
มันเป็นนี่ไม้เมล็ดที่เพาะขึ้นมาเล็กๆ
โอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยมาสวนเนี่ยพอถึงปกติทุกทีเลยจากนู้นก็ถ่ายมานะพอถึงโซนนี้ทีไรนะเครื่องร้อนถ่ายมาได้ทุกทีเลย
ก็อากาศมันร้อนฮะ
เวลาต้องเริ่มจากทางนี้ไปทางนู้นนะจะได้ครบ
เครื่องฮีทไง
ครับ
<laughs> เวลาต้องเริ่มจากทางนี้ไป นี่อาจารย์ก็เดินมาเก็บตังค์แล้วก็
จริงคนถ้าชอบมาเดินมาทุกวันมาเห็นแบบนี้แล้วก็มีความสุขเนาะเพราะว่ามันไม้มันแปลกตาไปเรื่อย
เนี่ยพอเราผสมแล้วเราก็จะได้ฝักมันนี่สุกแล้ว
อ๋อครับอ๋อมันแตกก็
เพิ่งแตก
อ้วน
สุก
อ้วนชะ
อืม
นี่ไงวันที่นี่บอกแบบฝักเป็นคริส
ไหนอ๋อ
อ๋อฝักคริสด้วยอย่างนี้ก็มีโอกาสลุ้นคิดมากกว่า
อืม
คิดหนักเลย
คนก็จะคิดว่าอย่างนั้น
คิดหนักคิดมาก คิดโวยวาย
แล้วถ้าฝักคิดอยู่บนต้นคริสก็เปิดประมูลฝักกันเถอะ
อ
เออื
ม
เขาเล่นกันอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
ๆอันนี้มันยังไงครับอ๋อนี่ว่าจับมามีพิเศษอะไรเป็นยังไงบ้าง
มีพิเศษสินี่
ยังไงพิเศษยังไงครับอธิบายหน่อยครับอาจารย์
อันเนี้ยเราต้องการเกสร ด่างมันเนี่ยเห็นไหม
ครับ
มันอยู่ตรงภูด่าง ก้านฝักมันก็จะด่างเราก็มีความคาดหวังว่าเกสรตัวผู้มันน่าจะด่างเราก็ควรเอาเกสรตัวผู้เนี้ยไปผสมกับตัวอื่น
อ๋อ
เออ
ต้องรู้จักเราต้องต่างสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ได้เนาะจริงๆแล้ว
เออก็ไม่ได้ลึกลับอะไรเพียง
ครับ
แล้ว
แต่ว่า
อันนี้
ต้องรู้
ถ้ามันไม่ติดนี่มันจะบอกได้ไหม
ไม่
วันผสม
วันผสม
ถึงว่าอาจารย์ผสมวันเนี้ยครับอีกนานไหมครับกว่าจะติด
ก็ ถ้ามันไม่ติดเนี่ยภายใน1 อาทิตย์มันก็ร่วงแล้ว
อ๋อคือดอกมันร่วงใช่ไหมครับ
ถ้ามันติด ก้านดอกมันร่วงไปเลย
ก้านดอกมันร่วงถ้ามันติดนี่คือ
ก็ยังชูอยู่
ก้านดอกก็ยังชูอยู่อ๋อ
มันจะฝ่อ
อ่า
16 ไร่
ไม่ยากไม่ยาก
อืม
เขาถึงบอกเลยว่ามีที่เยอะ
อาจารย์ที่เอามาเสียบกับต้นตอแบบนี้อาจารย์ยังไงนะครับ
ทำวันละโต๊ะก็หมดแล้ว
แล้วที่บ้าน
ผมไม่มีที่แบบนี้ครับผม
อันเนี้ย
แม่แล้วปลูกไว้ในบริเวณว่าง
ตอนนั้นน่ะ
ก็หาตรงเราก็ต้องหาที่ที่
ไอ้ยิมโนด่าง
แดดมันส่องถึงแล้วน้ำไม่ตก
มันพีคเนาะ
ครับ
พีคเราก็จะเร่งโตมันเราก็เอา
ซื้อไอ้เสาลวดหนามอะ
หน่อเล็กๆเนี่ย
ครับ
วางบนรอง
มากราฟไง
ครับ
มากราฟต่อเพื่อให้มันโตเร็ว
ลองมะนาว
ครับ
ที่เราวางไว้มะนาวสมมติเราเอามะนาวออกไปวางลงดินตรงไหนก่อน
แต่นี้ เราก็อันนี้เรา
แล้ว
เนี่ยมันก็โตเร็วขึ้นมา
เอาไอ้เสาเนี่ย
แล้วอย่างนี้เราก็เอาไอ้ตัวนี้ไปแยกไปเพาะ
เรา
ได้
เป็นต้นๆ
ลง
ค่ะได้
ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้อะแล้วก็วาง
เอา ไปอย่างถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็เอาไปชำได้เลย
กระเบื้องปู
เราทำเอาออกยังไงครับมีดตัดเลยเหรอครับ
เอามือ
ก็
เด็ดมือเด็ด
เด็ดเลย
เด็ดออกก็มาแล้วเด็ดออกก็ออกแล้ว
เพราะมีอยู่ทางด้านโน้นอ่ะตอนแรก
อ้าวอ๋อเด็ดออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
เด็ดง่ายใช่
ใส่รองอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ไปวางให้เฉยๆก็ติดแล้วเหรอครับ
ติดค่ะวางรดน้ำก็รากมาแล้ว
แล้วมันก็ ไม่เอาแล้วลองต้องการโต๊ะต้องการพื้นที่เยอะกว่านั้นก็เอา
อ๋อ
อาจารย์คาดหวังกับต้นนี้ยังไงบ้างครับ
รั้วลวดหนามวาง
อ๋อ
ต้นนี้มันด่างล้วนอะ
มันก็ซื้อไอ้รองไอ้เนี่ยกระ
ปล่อยไป
<laughs>
ปล่อย
เบื้องอย่าง
ก็ปล่อยเลี้ยง
มันไป
หรือว่ากระเบื้อง
ดูน้องๆเขาให้มา
รอนคู่ก็ได้ถ้ามันหายาก
ครับ
แต่ตอนนี้มันมีต้นใหม่อะที่มันด่างสเตียแล้วเนี่ยเขาได้
มีกระเบื้องเก่าอยู่ เยอะเหมือนกันบนบ้าน
พอรอนคู่
กันแล้ว
ที่มันเป็นเขียวด้วยด่างด้วยใช่ไหม
ถ้าพลิกอีกด้านหนึ่งมันก็จะวางต้นไม้ได้
ใช่ด่างสเตียก็
อาจารย์นั้นอันนี้ที่เราคุมไว้ทำไมอะครับ
คู่นี้
คือต้นเนี้ย เขาว่ามันให้ลูกด่าง ไฮไลท์ก็คือกลัวแมลงมันมาเจาะก็เลย
อ๋อ
ครอบไว้
อ๋อ
แล้วก็บางคน
ต้องห่วงหน่อยนะครับว่าถ้าต้
ใช่
เออมีลมแล้วมีลมแล้ว
นด่างก็จะราคาแพง
อืม
เออ
เช้าได้ไปฝักหนึ่ง
ครับอืม
ไอ้ห่อๆนะ
เหรอ
มีลมทีก็ชื้นใจชื้นขึ้นมาที
ชื่นใจ
นี่ไม่ได้แกะนะยังห่ออยู่อย่างนั้นนะ
อะไรนะครับอาจารย์อะไรนะครับอย่างที่สวนทำไม้ 8 บาท
อย่างที่สวนเนี่ยเราทำไม้เศรษฐกิจขายอะนะ
ครับ ครับ
อย่างเราทำยิมโนเนี่ยเวลาเราเพาะใน pot ขึ้นมาต้นไหนด่างเราก็ดึงออกมา
แยกไป
แยกออกมา
อืม
อันไหนไม่ด่าง
แล้วขายปกติ 8 บาทไป
บางส่วนเขาก็จะทิ้งแต่เราไม่เรามาจิ้ม8 บาทก็ไม่พอขายอยู่ดี
อืมแล้วด่างนี่เราขายไหมครับอาจารย์
อืม
ด่างก็ขาย
ขายราคาเราก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ความงามเขา
อารมณ์
แต่ลมพี่ป้อม
แล้วแต่ผู้ซื้อแล้วแต่ผู้ขาย
ครับ
แล้วแต่อารมณ์
นี่ครับเรามาดู
<chuckles> แล้วแต่อารมณ์
ยิมโนด่างคริส บนตอขนาดศอกหนึ่งครับ
ไหนอันนี้นะฮะ
คิดต้นนี้ซื้อมาตอนงานแฟร์
อันนี้ขนาดอยู่สวนนะครับสวนไม้ขนาดนี้อาจารย์ยังต้องไปซื้อมานะเอามาเป็นแม่พันธุ์ไว้เนาะ
อ้าวอันไหนเราไม่มีเราก็ต้องซื้อ
อืม
เราเรา
แล้วต่อนี้ใช้
ตอสามเหลี่ยม
ต่อ ต่อสามเหลี่ยมธรรมดา
ค่ะ แต่ไม่ใช่สามเหลี่ยมแก้วมังกรนะ นัดเออนั่นน่ะทำแล้วค่อยมาเอา
ครับ ได้ครับได้เดี๋ยวผมไปเตรียมที่เตรียมทางก่อน
เพราะนัดเอาไปเออเพราะว่าตอนนี้
เพราะว่าเอาไปก็จะไปวางทิ้งไว้ก่อนรอลงมันก็นะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้
คุณนัทไปทำบนสามเหลี่ยมแก้วมังกร
ผมก็จะทำอย่างนี้แหละครับ
ลองดู อ
ผมก็จะเสียบยอืดอย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าเราพื้นที่น้อยแต่เราอยากเพาะขายสมมตินะเราเสียบยอดอย่างเงี้ยเราจะได้หน่อมันไวไง
ม
แล้วเราก็เอาหน่อมันไปเสียบยอด
อืม
อาจารย์ทำไมต้นนี้เป็นครึ่งครึ่งเลยครับเพราะอะไร
อีกทีนึง
ครึ่งๆ
ถ้ามันเสียบแต่มันโตเร็วกว่า
ก็เขาด่างเขาเรียกด่างแบบนี้เขาเรียกด่าง
ไม้รากปกติเยอะ
Half Moon
อ๋อ
โตเร็ว
ไง
ครับเพราะว่าเขา
กว่ากันเยอะ
อ๋อฮาร์มู
หากินเก่งกว่า
ครับ
เออ
แต่ มันจะสวยสู้ด่างทุกภูไม่
เต็ม
อย่างนี้ก็ได้ผสมพันธุ์เลย
ได้ เนาะ
อืม
นะ
ใช่ครับพี่ลองนึกดูว่า
ได้ฝักเลย
อันเนี้ย เราก็เก็บไว้เพื่อจะ
ฮาร์มูนเหมือนกัน ถ้า Half Moon ไอ้ครึ่งทางด้านซ้ายนี่เป็นถือว่าเป็นด่างไหมครับสีนี้
แถบนี้ก็ถือว่าไม่ด่างแถบนี้แต่นี้ถ้าเราเป็นแม่พันธุ์เนี่ย
ไม่ด่างด่างแถบนี้
เราก็จะเก็บ เราก็จะผสมฝัก เก็บตัวเมียตัวผู้ของด้านด่างไว้
อืม แล้วอย่างตัวนี้นะครับถ้าเราต้องเก็บไว้เนี่ยอีกนานไหมครับกว่าจะเป็นแม่พันธุ์ได้ครับตัวที่เราเก็บอันนี้เป็นแล้วเหรอครับไม่ใช่ครับตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยถ้าเราเอาออกไปแยกเป็นไปเพาะในกระถางต่างหาก
เป็นแล้ว เป็นแล้ว อ๋อตัวเล็ก ก็ไม่นานไม่นานเพราะว่าเขาก็อยู่ในอายุไล่กับแม่เขาแล้วเห็นไหม
อ๋อ
บางอันที่ชำอ่ะเขาก็ออกดอกอ่ะ เล็กเดินไปตรงนู้น
ดูเหมือนอย่างนี้ก็จะหลุดเหมือนกันอ๋อนี่แยกทำได้
ค่ะ อันนี้แยกชำแต่ต้นเนี้ยยังไม่แยก
ดูเหมือน
นัดต้น
ครับ
กิ่วเลย
นี้ยัง ต้นนี้ถ้าเป็นนัดยังไม่แยกเพราะอะไรไม้เมล็ด
อืมคือตัวใหญ่นี่มันเล็กอยู่
อยากจะทำแม่ มันเป็นไม้เมล็ดค่ะ
แต่ไม้เมล็ด
ไม้เมล็ด
ก็
ต้นนี้ก็ขายต้องหมื่นขึ้น
ตอนนี้ มันเป็นไม้เมล็ดแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาหน่อมันออกไปอ่ะ
นี่เป็นไม้ชำหน่อเนาะ
แต่ไม่นิยมเอาออก
ครับ
เนี่ยมันก็
กัน
ก็จริงๆขึ้น
ทำแม่ได้แล้ว
อยู่กับเจ้าของ
อันนี้ก็ทำแม่ได้แล้วเหรอครับ
ก็
ก็มันออกดอก
ว่าอยากจะขยายพันธุ์
อ๋อ
แล้วไง
มันไหม
ขยายพันธุ์ด้วยดอกก็แล้วกัน
ไอ้ดอกอันนี้ดอกมันแห้งไปแล้วหรือว่ายังไงครับอาจารย์
นี่ ยังกำลังโต
อ๋อดูมันเหมือนแห้งแล้วมันติด
มันติด ถ้ามันร่วงมันต้องร่วง
อ๋อร่วงไปเลย
อย่างนี้มันติดเพื่อที่จะโต
ตัวเป็น
ใช่ไหม
แล้วอย่างนี้มันหลุดเองใช่ไหมครับ
ครับ
การ
เนี่ย
อันนั้นเด็ดมัน
<laughs> เอาเด็ดมัน
แต่ยังไม่ได้ไปชำ
คือโทรศัพท์ได้เปิดได้5 นาทีดับ5 นาทีดับเขาปิดอยู่เรื่อย
แล้วข้อมูลเยอะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ไม่
ครับ
มันก็ฝ่อ
อ๋อ
อ๋อฝ่อร่วง
ร่วงไป อ่า
อ๋อ นี่
ฝ่อร่วงไปถ้ามันติดมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมา
ก็
จากเขียวเป็น น้ำตาลน้ำตาลเป็นแดง
อืม
นั่นเนี่ย อ้าวอันนี้หลุดอีกแล้วอันนี้แตกแล้วได้แม่อีกแล้ว
ไม่รู้ ได้แล้ว
เดินมาเก็บตังค์ครับอย่างนี้ก็เลยเดินมาเก็บตังค์
ฝักนี้ถ้าถามว่ากี่เม็ด
เอ๊ะอาจารย์ครับแล้วสมมติอย่างอาจารย์เก็บไปเพาะเราจากเนี้ยครับที่เป็นเม็ดเนี่ยเราแยกออกไหมมันเป็นต้นอะไรเราดูวิธียังไงครับว่าเป็นพันธุ์ไหนไงครับ
คือตอนเก็บเนี่ยเราเก็บรวมไปใช่ไหม
ครับเออใช่
ในเมล็ดเนี่ยเราไม่รู้แต่เมื่อไหร่ที่มันโตขึ้นมาอย่างเงี้ย มันผสม LB แน่นะใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
ผสม LB
อ๋อเราจะรู้ตอนโต
ใช่
แต่ว่า
แล้วก็ไอตัวฮาร์ปมูลเหลืองนั่นมันจะเป็นลูกของไออีกต้นหนึ่งมันจะบอกหน้าตาพ่อกับแม่มันน่ะ
ในส่วน
มันจะ
ในส่วนของเมล็ดนะครับถ้าเกิดเป็นเม็ดแอสโตกับยิมโนเนี่ยลักษณะเม็ดก็ต่างกันแล้ว
ครับอืม
เราจะแยกได้ตั้งแต่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นยิมโนอะไรเนี่ยตอบไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้แยกไว้ตั้งแต่แรก
จนกว่าจะโต
ไม่บางมันจะบ่งบอกบางทีตอนโตนี่ไงนะ
แต่ว่ามันตอนก่อนปลูกเป็นเม็ดนะครับเราจะไม่รู้เลยไงว่าคืออะไร
อ๋อไม่รู้แต่ถ้ามันโตขึ้นมาใช่ไหม เห็นไหม
ครับ
ต้นด่างแล้วก็ได้ให้เมล็ดแล้ว
อันนี้สุกแล้วเหรอครับไม่พร้อม
สุกแล้วนี่นิ่มแล้วเนี่ยข้างล่างนิ่มแล้ว
แต่ไม่แตก
ไม่แตก
อันนี้เม็ดใหญ่
อาจารย์พูดถึงต้นนี้หน่อย
ต้นนี้ซื้อมา
ต้นนี้คืออะไรเนี่ยซื้อใช่ไหม
อ๋อต้นนี้น่าจะเป็น
ยิมไหมครับ ยิมเนาะ
ยิม
แต่มันคริสเหมือนหัวใจเลยอะ
บัน
ยิมนี่คืออะไรครับอะไรคือยิม
ยิมโนคาเลเซียมเราเรียกย่อกันว่ายิม
ยิมโนคาเลเซียม
ยิมนาสติก
แต่ว่า ดูความด่างของมันแล้วก็ดูสีของมันเงี้ยเนาะจะเห็นว่ามัน
นี่อันนี้นี่เล็ก
ด่างชัดกว่าคนอื่นเขา
ครับ
ก็ชำหน่อ อันนี้ทำหน่อนะ
ครับ
นี่ถามว่า มันจะออกดอกตอนไหนนี่ไงมันก็เห็นไหม
เออจริงมีหน่อแล้วมีดอกแล้ว
เออมีหน่อแล้วแต่อันนี้ไม่ติดอะแห้งไป
อ๋อ
เห็นไหมนี่ทำ
ครับ
นี่ชำหน่อ
อันนี้เนี่ยกับลูกฟักทองเนาะอันนี้อะไรครับเนี่ย สวยจังเลยครับเนี่ย
เอโต มันพิเศษ
อาจารย์ซื้อมา6,000นะครับพิเศษยังไงนะครับอาจารย์ครับ
พิเศษเห็นไหมมันมีเว้า
ขามันเว้านะ
นะตอนนี้เราเอามาเพื่ออะไรเราเอามาเพื่อตัวนี้มันเลยเนี่ย เกสรตัวผู้มันเนี่ยมาใส่อีนี่เนี่ย
อืม อืม
เราต้องการให้อีนี่เว้าเหมือนอย่างนี้ไง
อ๋อ
นึกออกไหมเออเขาชอบเว้ากันไง
ครับ อ๋อ
เออ
ก็เลยได้ลูกนี้กับ
ใช่
พ่อแม่มันคืออันนี้
คือเราเป็นความคาดหวังนะ พี่นึกออกไหมเออเราก็ผสมว่าถ้าเกิด
ครับครับ แต่เพิ่งเริ่มผสม
ก็ได้มาบ้างแล้วอ่ะ
นี่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นลูกมันก็ได้เพราะว่าขาเว้าอย่างเงี้ยครับ
ใช่มันมีได้เริ่มเว้ามาแล้ว
อืม เรา แต่ข้างบนขาว
ไอ้กลมๆเฉยๆกับเว้าเนี่ยคนชอบเว้ามากกว่า
อืมมันเหมือนเป็นเชฟ
ตอนนี้ ในเมื่อในสวนเราไม่มีเราก็ต้องซื้อเข้ามาเนาะ
ซื้อก็มาให้มันเป็นเชื้อไว้
ก็จะได้ลูก ตัวใหม่ขึ้นมา
ใช่อย่างนี้เขาก็ขายกัน2-3 พัน
ครับ อืม
มันก็โตเร็วเหมือนกัน เนี่ยเล็กเห็นไหมพอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็บอกแล้วไอเนี่ยลูกผสม
ครับ
LB เห็นไหม
ครับอ๋อ
หนามมันบอก
อืมจริง
ใช่ไหมเลย
ด้วยหนามด้วยบั้งมันนะเนาะ
เออนั่นแหละเนี่ยมันก็บอก
อันนี้ก็คือจากเมล็ด
จากเมล็ดค่ะอันนี้จากเมล็ดเลย
ใช่ครับจากเมล็ด
อ๋อครับ
จากเมล็ดฝุ่นเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
เนี่ย เราก็จะดูมันบางตัว
อาจารย์อันนี้ถือว่าแน่นไปไหมครับถ้ามันมีเยอะขนาดอย่างเงี้ยครับหนึ่งกระถางเนี่ยครับแน่น
ก็พร้อมแยกได้แล้ว <laughs> พร้อมแยกแล้วอย่างเงี้ยเอาไปแยกได้แล้ว
อ๋อ เรายังไม่มีจังหวะ
เออเรายังไม่ว่าง
ตอนนี้งานซุกงานซุก
นี่มีน้อยกว่าดอกเหลือง
อาจารย์พูดถึงต้นนี้ด้วยต้นนี้พี่เล็กยังไม่เคยสัมภาษณ์เลยต้นนี้ อันนี้ใช่อะไรนะ ลิ้นวัว ใช่ปะ
ไม่รู้มัน
ลิ้นวัวด่างไหมลิ้นด่างไหมวะ
ด่าง
เอ๊ะแต่ผมสงสัย ทำไมหญ้ามันไม่มีขึ้นเลย
ถอนค่ะ
อ๋อ
ต้องไปดูทางนู้น
<laughs> ต้องไปดูหลังๆ